วิมานหนามเนี่ยเป็นเรื่องของทองคำกับเสก คู่รัก LGBT ช่วยกันทำสวนทุเรียนกันมาเสร็จปุ๊บพี่เสกนั่นแหละพี่เสกเสียชีวิต
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาตายไปก่อนที่จะมีกฎหมายอันนี้ค่ะแม่ของพี่เสกอยากจะได้ที่ตรงนี้เอาหมดเลยทั้งที่ดินสวนทุเรียนบ้านและไล่ทองคำออกไป
อืม
คุณผู้ชมเขาไม่ได้อะไรเลยทั้งที่เขาต่อสู้ด้วยกันมาใครจะไปคิดนี่ไม่ใช่แค่หนังนะคะแต่มีวิมานหนามในชีวิตจริง คนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยชื่อคุณบาส
อืม
คุณบาสกับคุณตุ้ยทำคาเฟ่ด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จจนคุณตุ้ยเสียชีวิตปรากฏครอบครัวคุณตุ้ยจะเข้ามาเอาคาเฟ่เนี้ยไปบริหารงานแทนคุณผู้ชมคะแล้วคุณบาสจะไม่ได้อะไรเลยเรื่องของข้อเท็จจริงเราไปคุยกับครอบครัวคุณตุ้ยคุณบอยเป็นน้องชายของคุณตุ้ยคุณตุ้ยเสียไปละตัวของครอบครัวคนตายเนี่ยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าชาวเน็ตโจมตีเยอะมากหาว่าเฮ้ยวิมานหนามเหรอจะไปฮุบสมบัติเขาเหรอยืนยันว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะพี่ชายเนี่ยเป็นคนซื้อที่ดินที่อุทัยสิบกว่าปีละแล้วก็ลงทุนทำคาเฟ่กับคู่รักเขาก็คือคุณบาสประมาณ
ครับ
สามสี่ ปีพี่ชายเป็นคนเอาเงินของครอบครัวไปแล้วก็ไปลงทุนเขาบอกว่าทั้งหมดอ่ะสิบเอ็ดล้านนะจนกระทั่งมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยพี่ชายเสียชีวิตแต่เรื่องอ่ะมันเพิ่งมาแดงเมื่อเนี้ยเมื่อวันสมรสเท่าเทียม
อืม
เขาก็บอกว่าตอนนั้นนะครอบครัวไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจคาเฟ่เลยจนกระทั่งมันเกิดเรื่องคือตุลาคมมีจดหมายจากธนาคารส่งมาที่บ้านบอกว่าที่ดินที่อุทัยธานีจะต้องถูกยึดเพราะขาดส่งไปตั้งแต่คุณตุ้ยเสียชีวิตเท่ากับว่าเขาเอาที่เนี่ยไปเข้าธนาคารเอาไว้
เออ
ซึ่งอาจต้องพูดตามตรงคนที่ดูแลธุรกิจก็ควรจะต้องผ่อนต่อแต่ทีเนี้ยเข้าใจว่าฝั่งนั้นเขาก็ไม่ได้ไปผ่อนกับธนาคารจนธนาคารส่งจดหมายมาที่บ้านว่าจะต้องยึดตอนนั้นทุกคนในครอบครัวเลยรีบหาเงินไปไถ่ที่คืนมาคุณผู้ชมคะสองล้านกว่าบาทนะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ไล่คุณบาสออกแต่คุณบาสนั่นแหละเป็นคนเอารถหกล้อมาขนของที่ร้านออกไปหมด
อา
คบกันมานานยังครับก่อนหน้านี้ที่เรา
อันนี้ผมไม่ทราบ
ไม่ทราบ
เพราะผมได้ยินชื่อเขาก็เมื่อประมาณสองสามปีให้หลังนี่เองเขาถึงเขาถึงมามีการเปิดตัว
สองสามปีอ่ะ อืม
ผมไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหากับเขาเลย
อืมแต่ที่ผ่านมาทางพี่ชายเราเนี่ยมาเอาเงินที่บ้าน
ถูกต้อง
ก่อนเสียชีวิต
ประมาณสิบเอ็ด
สิบเอ็ดล้านร้านยังเปิดอยู่ไหม
แล้วเป็นอยู่ปกติ
ระหว่างที่พี่อ่า
ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งก้าวก่ายเอาเงินตรงนั้นสักกระบาท
อืม
แม้กระทั่งงานศพ
พอพี่เราเสียชีวิตเนี่ยบาสก็จะเป็นคนดูแลกิจการ
ใช่
ผมให้เต็มที่ให้โอกาส
อ่า
ให้ทำ
อืม
เพราะ
ทุกอย่าง
อืม
ว่าเห็นว่าเขาทำมาร่วมกันก่อนมาทำมามาทำมาด้วยกันน่ะด้วยไง
เลย
อืม
ผมก็เห็นเป็นเห็นรักเป็นเหมือนกับน้องคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ธนาคารโทรเอ้ยธนาคารส่งหนังสือมา
โต๊ะโนติ
จะ
อืม
สนะ
ทำการอายัดทรัพย์สิน
อืม
ที่หนังแผงไอ้ที่แห่งเนี้ยสิบไร่ทางครอบครัวก็เลยบอกว่า เอาที่กลับมาดีกว่าสองล้านห้าแสนที่ไปตัดมาแล้ว บาสก็มาผ่อนพี่แห่ง
อ่า
ผ่อนที่อะได้
สองหมื่นแต่
อ่า
ไหม
ทำเป็นหนังสือสัญญาเช่า
อ่า
สิบปี
เล่าได้เลย
เขาเขาแพ็คทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เตรียมพร้อมที่จะขนขึ้นรถไม่ต่ำกว่าสี่ห้าแสนเขาไม่คุยอะไรเลย
ไม่คุย
ผมไม่เคยมีเจตนาที่จะให้บาสออกไปจากพื้นที่ตรงนี้
อืม
จริงๆจากใจเลยนะ
อืม
ผมต้องการแบบว่าอะไรนะ
ให้น้องทำมาหากินอ่ะ
ผลผลเออให้เราทำหากินแล้วก็มีผลตอบแทนของเงินที่เราเอาไปโปะหนี้มา
ให้เรานิดหน่อย
คืนเขามาบ้าง
เอามาแบ่ง